มือขึ้นดีแห้ง
อย่าท่า
บอสทาแป้งก่อนหน้าเริ่มคล้ำแล้ว หน้าเริ่มแล้วเรา
นะเริ่มหยุดทางทาดแล้ว
เหยียบประตูเหยียบประตู
สิเป็นบอสโนดแล้วแล้วทาแป้งก่อน ทาทาแป้งก่อนทาแป้งให้หน้าขาวๆว่าเออ
พลังงานบวกหน่อยค่ะ
เชิงลบ
เชิงลบ
อย่าพูดยิ่งไว้
เหมือนก็มีแต่พลังงานบวกงงแห้ง
ถ้าในไหนมึงมองนะ
อย่า
บวกจนงง
พี่พี่เครียดมากเลยอ่ะโอ้
ไปกินข้าวกับ
ดูดิ
น้ำตาให้กูทาหน้ามึงทามึงไม่ได้หน้ามึง
เอาเร็ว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 วันเกิดกันเร็วๆทาแป้งให้กันก่อนเร็ว
เอาทา มีหมดเลยแฮปปี้เดย์
Happy birthday กันแล้ว
พี่พีอย่าทำแบบนั้นได้ไหม
ได
ไม่ได้เยอะ
้
หนูทำคือปะ
ได้
กูทำกูทำเองเลย
น้ำตาลมันได้อยู่ครับ
หนูทำให้พี่ด้วย
ได้เออเอาเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนได้
เออเอาเป็นไปทัวร์เหรอ
กาเมื่อเจนแรกใครก็ว้า
เอาก็แต่ถ้าเฟกทาง
วันเกิดน้องแหม่
โอ้ Happy birthday
ฟาดกูตายค่ะกับ
to
อยู่
อยู่โอเค
โอเคได้
ยังไม่
ไม่เอากัน
ในกล้องมันยัง
เอามาซักเบรกสัก
ขอให้มีความสุขเยอะ
เออ ในกล้องมันยัง
มันมีความสุขมากนะคะ
แฟนแต่ว่าห้ามเปื้อนแต่ไม่ให้เปื้อนเสื้อผ้า
โอ
เบิ้งสภาพใครดี้มามาค่ะ
ย
แค่บอกว่าแค่บอกว่าห้ามเปื้อน
เบิ้งสภาพอุ้ยทำทำไมเนี่ย
กูทำอย่างนี้มึงจะรวย
ไม่เคยเลย
น้ำตาบอกว่ากูไม่น่าออกมาเลย
คนพี่พาร์ทนั่นแหละ
กูบอกเลยว่าคิดดีทำดียังไงเราก็ได้ดีลูก
ใช่ได้ดี
โทรศัพท์ฉันคุณเป็นไร
อย่างน้อยแม่กูเชลกับเพื่อน
หน้าเพื่อน
อย่างน้อยนะคือเรา ต่อให้เราเป็นยังไงก็ช่างแต่ว่าพื้นฐานเราเป็นคน
กดปุ่ม restart ก่อน
เอาคอนเสิร์ตแม่ท่านกูขึ้นไปในเบิง
เขาบัวลองอยู่นี่ดิ
กูขึ้นไปได้ฟังแล้วเขา
เขาฟัง ลูกค้าเต็มร้านเลยวันนี้งง
สุภาษิต
กะของกูมากไง เอามันคืออึ้งเสียอี
อ่ะ
พี่มาเดียว ปัดกัน
เอากล้วยออกให้หน่อยลูกค้ามาแล้วหนาวเร็ว โอ้ยมาจอดเอเวอเรสต์เอเวอร์ดัก
บอส บอส
เขาสิไปบังเอิญจ้า
โอ้ยไม่ชนด้วยเอาแก้วนะ
เขาเอ็นพีบาร์อยู่หนาร้าน
เอาเอาแต่ปากเขาไม่เรียกว่าชิมนะ
ฉันกินหมดแก้วไหมล่ะ
ไหน
อย่าให้มัน
น้ำตามึงเอาเอาแก้วมาแล้วกูจะให้เบอร์เดย์กับมึง
หลายคน
น้องจะ
มึงจะรวยมากแต่
ขอแก้ว
ไม่
มึงอย่าไปคิดอะไรมากกับคนที่มันไม่ดี
แต่ห้าม ห้ามออกนะ
แก้วแดง
เอาแก้วแดงได้ไหม
แก้วแดงแก้ว
น้องพิง
หนู
ปิง
เช็ดหน้าออกมา
ปิง
ดูหน้าหนูแย่มากเลย
อีพง
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณไปเถอะ
เอาเร็วกินผลไม้ก่อน
ไอ้หน้าเป็นอย่างนี้
ชีวิตจะได้
น้ำตาลอยากได้ของขวัญอะไรปีนี้
อารมณ์ดี
โอ๊ย
อยากได้อะไร
เยอะมากแต่ว่าใครจะไปซื้อให้เราถ้าไม่ใช่
เออ
อา
พี่ชาย
น้ำตาล
อาทิเช่น
ราชบัลหรูซุปเปอร์คาร์มือสอง
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่
เขาอ่านหน้าจอแล้วนั่นนี่
เออ
อ่านหน้าจอแล้วนะ
มือสองมือสามก็มีตั้งเยอะตั้งแยะไปเลย
ออกเกือบแล้วนะ
เอาคือไม่เอา
เอ้าก็ไม่ได้หมายถึงอะไรปะอาจจะ
รถพี่หรือเปล่า
ห้ามโยงค่ะเขาไม่ให้โยงมั่ว
โยง
โยมเตรียมตัวเลยพรุ่งนี้ฟีดขึ้นแน่นอนต่อ
ภาษาค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
นายมันคือแม่กูเลยล่ะ
เออ
ปัดอย่างเดียว
แต่แม่กูก็มึงเงิน
เอากินลิ้นจี่ก่อนกินลิ้นจี่เออ
มึงยังมาเก่ง
เกิดอะไรขึ้น
กดปุ่มก่อน
แล้วฟิลเตอร์บีบหน้าไหน
บอสกดปุ่ม restart ก่อนเร็ว
กดกดแล้วค่ะมันพัง
ถ้ามึงดีจริงนั่นมีแต่คนมักมึงนอนมีแต่คนสอนมึงนอน
เออ
ยำตาล
พี่เพื่อนเดี่ยวเลิกดูแมวหรือยัง
มึงไม่มู เอียมน้ำตาลนิสัยไม่ดี ไม่มีเพื่อนในวงการเลยที่นี่น่ะ กูด่ามึงนี่แหละ
เออโอเค
น้องเป็นคนที่ พอรู้จักตัวจริงแล้วทุกคนเอื้อมระอาหมด เพราะนิสัยน้องไม่ค่อยดี สมมติ สมมติว่าน้องเป็นอย่างนี้ น้องน่ะ น้องขายผู้ชายมาได้น้องชอบผู้ชายตลอดเวลา น้องจะสวยไม่ได้เลยน้องจะแห้งไม่ได้เลย น้องไม่แห้งเลย
อ๋อนี่เรื่องจริงทุกคน
ขอบคุณนะครับขอให้มีความสุขมากนะให้เพื่อนดีนะ
ฮะ
<laughs>
ว่าจะชื่อใดแล้วล่ะเนี่ย
เอาคนนะครับพี่มาอีกเด้อ
เที่ยวหัวพี่น้อง
คนในวงการอ่ะเขารู้จักนิสัยสันดานมึงดี
เอาเร็วๆกินส้มก่อนเร็วๆสองคนนี้จะได้อารมณ์ดีของบอสกับของนอตอ มันไม่ตกพื้นอันนี้กินได้
ว่าเขาว่างแผนนะคะเขาบอกอะไร
อะ
โอ้
แซ่บ
ขอให้ไป
คนในวงการไม่ชอบน้ำตาลเลยเพราะน้ำตาลเนี่ยคือ หีเขียวเฮ้ยเฮ้ยได้ไหมเนี่ย
อุ้ย I love TikTok I love ตุ๊ตุ๊
I ซองดูซองดู I want to he I want to see he because he okay I'm good
ลองดู ลอง เออล่าสุดเป็นลูกครึ่งแล้วนะ
คนในวงการไม่มีใครชอบน้ำตาลเลย
ชอบ
เพราะน้ำตาลน่ะหีเขียว
อ้า
ขาด ผู้ชาย
ว
I love TikTok I love TikTok I love TikTok
ขาดผู้ชายไม่ได้
บอสค่ะลูกค้าหล่อมาก
กดปุ่มก่อน กดปุ่มก่อน
I love TikTok I love TikTok สวัสดีค่
ให้ลูกค้าเข้าไปเลย
ไม่กดปุ่มก่อนน้ำตาลกดปุ่ม
ะ
restart ก่อนเร็ว
มันบอก อุ้ยสวยแท้อะ
Welcome welcome สวยตลอดเลยคนนี้น่ะ
กดปุ่มก่อนเร็ว
นี่นะ ขาดผู้ชายบ่ได้ พอตะเลิกกับแฟนปุ๊บต้องมีคนใหม่ภายในหนึ่งบ้านสองบ้านสามบ้าน
หนูนี่แหละทุกคน
เอ้ยอีบัวตม
ไม่ต้องกลัวตกเลย
ไม่ทาแป้งก่อนเร็วหน้าเริ่มไม่ขาวกันแล้ว
โอ้ยหมดท่าแล้ว
ไม่ทาทาทา
มีบาร์
เอาเหรอ
อันไหนแก้วใคร
แก้วนี้ ถูกแล้วพี่
มึงน่ะ มีผัวสองคนสามคนในเวลาเดียวกันอะไรเด้ลูก
เออ
มันบาป
มันจะใส่
เห็นอยู่บาปบุญมันก็เห็นอยู่
ว่าอะไรเป็น ลองแค่ลอง
เดี๋ยวมันไม่บาปบุญอ่ะเราก็รู้
เอา
ผ่าบอด มาตลาดเนี่ยบ้างนึงเนี่ย
วาง
เชิญข้างในแล้วค่ะ
เอาไงคุณพี่ ผ่านไปทางนู้นบ่เอาผู้ชายมารู้ฉันแน่
แม่คนดูช่วยอะไรเนี่ย
มาลองเปลี่ยนไว
เป็นลายเป็นลายดี
ไปหาลาหานอน
อย่าปากดีด้วยเขาจัดการ
เราจะบอกเขาเตือน
บอกเขาจะจัดการเจ้า
ลายลงเนี่ยคนหลายหลาย
ทนายพัฒน์ทักมาบอก
อย่าเบาน้ำพระพุทธนี่ไร
บอกว่าโอเค ทนายพัฒน์ไม่พูดนะ
ก็เดี๋ยวไปลองเพลงเอาลงเงิน
อย่าว่าน้อง
จัดเลี้ยง
ได้ลองป่ะแม่
จัดเลี้ยง
เด้
ห้องห้องคาราโอเกะ
เธอเอานี้เอานี้ เอาไปแก้วขอไปแก้วนี้ได้ไหมเพราะมันออกกล้องไม่ได้
ก็ไปต่อมานิดไง
แก้วแดง
เขาบอกว่า
สองแก้วใช่ไหม
ไม่เอาไม่ไม่ได้ยัง
ฟัง
ได้เลย
แม่อันนี้ไหม
เธอ
อันนี้ได้ไหม
กินได้แล้วกินเลย
บอกไม่อันนี้ได้ไหม
ได้แล้ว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 
ไม่เอาไม่เอาอันนี้
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
ไม่เอาแดงทำไม
เอาแดงๆกินแดงๆมา
ไม่เอาแดงไม่เอาแดง
กินแดงๆมา
แต่ละเอาแดงอะละ
กินอันแดงๆเด้อกินอัน
เขาถ่ายเจ้าข่อยบ่หยังคนเดียวข่อยบ่หยังว่า
ใส่แก้วแดง
เขาว่าเขาอยากจัดการอะไรกับน้องอย่างนี้จะบอก มีคนอยากเจอพี่กับน้องเขาบอกมึงคือเก่งแท้คนนั้น
ใครบอกอ๋อน้องน้ำตาลบอก
เออน้ำตาลบอก
เยี่ยมตาลอยากเจอใครกับน้อง
เอออยากเจอ
Happy Birthday นะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นที่รักของคนเบิดโลกเบิดประเทศและลูกหลาน
แล้วได้เจอกู
ครับกัน
เออรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยรวยรวยต่อไปอีกเออความมัน
บอลนกับบอลปิงไม่ได้มีอะไรกับใครนะครับพวกเราอยู่กันแบบว่า
ที่ดีๆมี
พวกเขากับมีสัญญาแม่
การสลองซองปีบพี่น้อง
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาใน
บอลนกับบอลปิงคือการสลองซองปีบอลินอลันมุนินมุตา
ขอให้รัก
ผักบุ้งกุ้งนางทุกคน ฉันกลัวจังเลย
เรือแก้วแม่อยู่ไหนมาแล้ว
มือทาบอกแล้วกลัวแล้วหนึ่ง ฉันซื้อรถ
แม่กินไหม
มีแต่ผู้อยากมาแท้ฟินครับมีแต่ผู้สืบส่วน บอกว่า
แม่กิน
มา
เดี๋ยว
เพชรได้บอ
ล่ามาล่ามาล่า
ไปตรงไหนไปบ่
แม่กินเพชรได้บอเนี่ย
ได้ได้
ได้เบิดได้เบิดแล้วค่ะตัวนี้
แสบทองบอ
ปีนึงแล้วบอด
เว้ยแม่คนดูหมื่นหนึ่งเอาฝากแม่เป้าเยอะนึงฝากแม่เป้าเนี่ย
บอด เกิดมากกูก็ไม่เคยเห็นมือคน
เป้ารัศมีสารนครศิลป์พี่น้องฝากแม่ขอเดี๋ยวคนคนเบิ่งหมื่นหนึ่งตอนตีหนึ่ง
เอาปีนี้อยู่อยู่บ่ เอาก็ออก
ปีนี้นามสกุลยังปีนี้นามสกุลยัง
เอาก็ เอาเธอก็เธอสิว่าให้ออก
ไปเขาไปอยู่เนี่ย
ก็แล้วก็
คำเดียวหั่นล่ะ ตอนสิไปแล้วบอกคำเดียวว่าข่อยไว้เจ้าไปคำเดียว
ขออนุญาต
ต่ำหัวใจตึ๊บ มีคาขึ้นมาทันทีเลย นี่แหละสิ่งที่อยากเป่าสิ่งที่อยากยิน เห็นคาแน่ไปหามข้าวกูแน่สินะ
มากมากกว่า มากกว่าเงินเนาะ
อืมมันมากกว่าเงิน
พาร์ท คนดูเยอะจังเลยอ่ะ
มันมากกว่าเงินเดี๋ยวบอด
สวัสดีครับ สมมติโทรหาว่าบอสเอาเอาพี่ไหนพอดีน้องที่นางถา
ไปตกรถ
ไม่เอาธรรมดาก็พอ
อะไรครับพี่
เออเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
เขาเข้าไปแล้ว
เออเออไปเลยไปเลยไปเลยอาการเลย
เขานั่งเขานั่งแล้ว
ไอ้กับน้องไงว่างตัวไว้เขาว่า ไอ้กับน้องแล้วมีเสือกความวะนี่
บอลไม่มีกระจกหรอบอลนอนไม่
มีเสือกความวะนี่
บอลนอนเอากระจก
กูว่ากูกับคนหนึ่งกันแล้วกันแล้ววะ
เอาไม่เป็นไร
ไม่ยุงเนาะไม่
เอาเอากระจกขึ้นไหม เบอร์เบอร์เอามาที่เชฟอะไรไหมเอาเอากุญแจไหม
เอาเอา เอากระเอาหลังคาล่องหรือว่ากระยกขึ้นดิบัด เอามันไปเป็นสัตว์ มันก็มาขึ้นอัตโนมัติ
แม่
โอ้แค่ไหว
หักเราแล้วมันแหงมันแล้วสองเก้าติดป่องประผ่าน
วันนี้ปิดวงแล้วกันถ้าโตเกียวมีงานกับให้ไปเป็นแขกรับเชิญนะเด้อพ่อเด็ก
โตเกียวกับบอส
ประตูนี้มือบ่
พ่อเด็กตูด
ประตูนี้มือบ่
แม่น
นี่กูกัน
หนีบพี่ลิ
แม้ประตูฟินครับหนีบมือ
หนีบ
เออประตูยังก็ว่าคุ้นจะสู
ว่าได้เบิกว่าได้บอกในไลฟ์สด
เปลี่ยนเลย
หนีบเล็บหนีบ
หนีพี่ลิ
หนีบไผ่บ่หนีบ
เล็บนั่นเลย
หนีบจริงเธอ
มองนี้
แสดงว่ามาฮอดแล้ว
ตึบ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 
มันหนีบหรือมันเอ้าเปิดเราไปแล้วมันพัง
มันมันติดที่
มันแรงเหรอ
เอาเบนอยู่เหรอ
ประตูค่ะ น้องแม่เนาะ
นั่งได้นั่งได้ อันนี้อันนี้อันนี้ของใคร
แม่ เขาไม่มีความสุขเพราะมันแก้วใครมากกว่าขนาดนี้แม่แก้วน้ำแม่
น้ำเปล่า
กินแล้วก็กินน้ำด้วยเหรอ
มันจะได้ไม่แบบ
เข้าไปเลยเข้าเลย
นี่ไงแม่เป้ารัศมี
ตัวบัตรเข้าหน่อย
หักเราแล้วมันแหงมันเล้าโย่ติดกาวซ้ำปังประผ่านเอ
มามามา ขวางทาง
พูดแล้ว
เขาเป็นพี่น้องอยากมาแห้งอยากมางานวันเกิดเพิ่น
ดูแลพี่อายด้วยบอกพี่อายนั่ง
พี่ไอไปสองรอบแล้ว
อยากเป็นแขกผู้มีเกียรติ
พี่อายมาสวัสดีหน่อยคนดูเป็นหมื่นพวก
อยาก
TikTok อะไรคนดูเป็นหมื่นเธอ
สวัสดีกับ
สุดท้ายแล้ว
น้องบิ๊กแล้วน้องบิ๊กน้องบิ๊กสวัสดีน้อง
เอายี่แต้มจี ยี่แต้มจีไปใส่
ที่เต็มสีว่าไหวแล้ว
ผัวมาหับเจอกับ
ยี่เปลี่ยน
ตาหวานแล้ว
ผัว
โอ้ยบ่เปียดดอก
ตาหวานแล้วลูกไปไปแพร่มาตาหวาน
สวัสดีทุกคน
บ้านบ้านของเขาบ้านของเขา
ว่าเขาเรียกเมียเอาเมีย
แต่ว่าฉันขับมาสิบชั่วโมงนะให้มันนะ ว่าเป็นอย่างบ่ได้นอนแต่ตา
ไอไอเรากินไอเอา
ไว้น้องบิ๊กจะป้อนพี่ไอเหรอ
เว้ยน้องพี่
ใช่
เอามันเป็นน้องคอยไหม
เรา คนเคยค้ามาเคยขี่
เอากินวัดไม่
วัวเคยค้าม้าเคยขี่
ใหม่กันเสร็จ
น้องอายน่ารักมันรู้จักอายด้วยเหรอ
เขาป้อนนะ
ผู้ใส่บอด
ที่ข้าบอดมือ
บอยหรอก
ที่ข้าบอดมือเขาเนี่ย
มีคนยองหนูนั่นดิ
เออเพื่อนหย่องมึงน้ำบาย
บอดบอกไปทัวตัวตัวหนูเฮง
แล้วทำไมเพื่อนเราเยอะจังเลยวะ
ท่านไหน
เพื่อน เพื่อนร่วมอาจจะประเทศ
บอด
พรุ่งนี้บอสบอกว่าขอคุยธุระด้วยหน่อยพรุ่งนี้เอานักกฎหมายมากี่โมง
บอดบอดปีกบอด
เธอตื่นให้ได้
อ๋อมันมันไม่เห็นหนาบอด
ฉันขอเอา เวลาเธอนิดหนึ่งได้ไหมขอขอเวลาครึ่งชั่วโมงได้ไหมวันสัตว์โทรมาห้อง
เอา
โทรมาหาน้องบ้าน
เรายังไม่เคยคุยกันจริงจังเรื่องนี้ก็เลยเอออยากให้มันอยากให้มันจบจบซะรำคาญ เรื่องจริง
เขาก็โพสต์ได้สตอรี่เยอะเหรอ
อ๋อเหรองึดฉันไม่ได้งึดนะฉันไม่ได้สนใจนะ
เขาก็ เขาก็แขวนด้วยเหรอ อ่ะ
แล้วไงอ่ะ
อัสตบะเฮอัสตบะเฮ
ถ้าฉันจะเอาเรื่องเอาฉันเอาได้นะ ฉัน
เอาเลย
เอา ทนายพระทนายพัฒทักหานะ แม่นิกกี้
ตีก้อนเนี่ยตะลึกตึกตึก
นั่นก็ดีเลยเธอ
เขาแขวนนะเขาแขวนนะเขาแขวนเขาแขวนบอสโนตนะ
เอาเลย เอาเลย เขาแขวนบอสโนตแม่นิกกี้บอกว่าเอาไหมเอาเลย
เจ้าของโรงพยาบาลพันล้านโดนแขวนเนี่ยมันเป็นยังไงล่ะ
เออจะมาแขวนฉันแบบนี้ไม่ได้เธอเธออย่างโง่นะลูก
เสียหายเท่าไหร่นี่
ไม่เธอต้องมีสตินิดนึงถ้าเธอจะแขวนฉัน มึงผิดค่ะถ้ากูจะเอาค่ะ ธุรกิจกูเสียหายนี่มึง
แต่ไม่เห็นโปรไฟล์นะไม่เห็นชื่อนะเขาปิดนะแต่ว่าเห็นข้อความพิมพ์
มันข้อความ story มันคือข้อความโพสฉัน
แต่ว่าเห็นแต่ว่าเห็นรูปนิดนึงอยู่นะเห็นคอเสื้อนิดนึงอยู่
มันไม่เกี่ยวคือมันข้อความพี่
เพราะมันมันมันมีไฟล์อยู่
เอออุ้ยมีหมวกด้วยแม่มีหมวกอ๋อใส่ไป
เขาให้รางวัลเขาให้ของขวัญนั่นแหม่เคยได้ไหม
พวกข่อยพวกเก่งดอกพวกคนยานคนข่อยกับน้องข่อยพวกคนยานคนมีน้อง แต่บางเทือ มันก็ต้องปกป้องตัวเองบ้างแก
แกดีดิ
ตรงนี้เป็นว่างเนี่ยดอก
ส่วนตัว
จะไหว้แต่หยัง
แต่ว่าแม่เป่ากับยูนิเฟมอยู่ดอกกับไปสามคนเลย
เอา
งับไปแบบ
บ้า
ย้ำคืนสาม
เอาไว้
ไปน้ำกันแม่แม่
เจ๊ มักตัวมักตัวแต่สันสันเสิร์นมักไป
โทษ
สามเดือนสี่เดือนนี่ก็สีบ้างไรอยู่กันไปน้ำกัน
เออพอดีละ ว่าว่างนะแม่ไปให้ก็ได้ แม่ว่างหลายอยู่ดอก
ของจริงเขาไม่เห่าค่ะ
ไหน
เออ
กูไม่เห่าแน่นอน
นี่เหรอ
เขาอะไรเขา
เห็นปะ อยู่ในเฟรมเลยเหรอ
กูไม่กัดด้วย
หาเรื่องอุ้ย
กูศูนย์
บ่มีเด้อบ่รู้เรื่องเด้อ เออ บ่เข้าใจ
ว่างอยู่ปิดวงแล้วก็ว่างดอก
ยอไปเขาบ่ฟังได้สุสบายอยอ
บ้าวใส่หมวกพนันบ้าวยังไงเบ้า
มวนไปไหนก็มีเวลามา
เอาก็ต้องว่า
ชีชี
คือว่าอยู่แพ้คือว่าหลอกเรือคือว่าอันเดียงก้าร
โอ ยชีอัน
ที่ไหนน่ะ
ชีบานาน่าโบทชีอันนั้นอันนี้อยู่แต่ไหนมีเวลามาอันนี้กู
ฉันไม่ได้สนใจหรอกผู้ชายผู้หญิงผู้อะไรทั้งนั้น
เป็นหยังบ้านนี่กว่า คือร้องเพลงอยู่บางหันคือจ้องไม่กูอยู่บัดจังไหนจะมีเวลาไปอัน
น้ำหนามึง
เขานำกับอาจารย์
บอสเอาอยู่ขวดหนึ่งเนาะ
ไปตัวค่ะแม่โปรไง
น้องแมงลัก
ไอ้ตะโบ
ไม่ใช่น้องแมงดานะน้องแมงลัก
ไปมาหอด หาที่หาโมงเลย
แมงลักที่ท่าน
มาแล้วก็อาบน้ำออกมามาลินไปกินเขา
อยู่ในอัน กูบอกว่าเป็นเม็ดหรอ
เอิญซุ่มมา
อยู่ในอะไรนะไอ้รอนของหวานอะไรนะ
เออของหวานแมงลัก
ลูกมากินเขา
เหี่ยวคือเขา
อันเป็นอันวุ้นๆสีดำๆข้างในน่ะแหมเออแม่น้อยๆแหม
แมงลักอยู่ในของหวานอะไรนะแมงแมงลักอยู่อาหารอะไร แมงลักอยู่ของหวาน
น้องไม่ใช่แมงดาค่ะลูกน้องคือแมงลักค่ะ
แมงลัก
มันอยู่ในมันอยู่ในของหวานอะไรใช่อาหารไหน แล้ว
น้ำแมงลักก็ได้
มันเป็นน้ำเป็นสีใสแล้วไม่แมงลักแหม ยินดีเจ้า
เชิญครับสวัสดีครับ